เพราะว่าถ้าเกิดเราทำถึงโรงเรียนปทุมคงคามันจะไปกดดันอาจารย์แต่ว่าอาจารย์จะได้มานะครับ ถูกไหมครับแล้วก็เวลาลงโทษจะได้มีหลักฐานที่มาที่ไปลงโทษได้
ก่อนหน้าเนี่ย เด็กปทุมคงคาโดนทำร้ายร่างกาย ก่อนหน้านี้มันเงียบไปเลยหายไปเลยนะครับถูกทำร้ายร่างกายเสร็จแต่หลังจากนั้นเนี่ยวันที่ 6-7 มันมีเหตุต่อเนื่องกันทั้ง2วัน
สากรด้วยค่ะจะเป็นประมาณชั้น6ชั้น7ที่เคยสืบกับนักเรียนเอามีดไปไว้ที่ลานจอดรถใช่ค่ะ
จัดการเลยพี่ จัดการเลยจัดการเลย
เก็บคนแล้ว
มีอะไรห่อไหม ม้วนไปไหม
เรียกว่าเอาปอกออกให้หน่อยเอาปอกออกให้ดูนะ ทั้งเล่มนะ
ส่งในไลน์ระดับเลยอันนี้เอารถเหรอรถไหน
มารถกับน้องครับ
น้อง เอาข้อมูลให้หน่อยนะพัดม.5 เนี่ยเก็บข้อมูลให้ถ่ายรูปเลย
ย้อนแสงไม่มี
จับมาขยับมัน
กลุ่มคลองเตย
อยู่ที่ร่มก่อน
ผู้บังคับบัญชาตอนนี้มาที่ลองเลยไอ้บอกผมเสียเวลามันเป็นยังไงเขาว่ามาแบบเนี้ย
หยิบออกมาเลย
เรียบร้อยก่อน
เตรียมหยิบออกมา
ลงเลยบอกว่าพลังสีเขาออก